สวัสดีค่ะ วันนี้มาดูบวบนะคะ บวบหอมที่ปลูกไว้นะคะ นี่นะคะ นี่ปลูกเป็นแถวไปนู่นเลยค่ะ แล้วนี่ที่มันติดกันนี่แหม่มต้องแยกออกนะ นี่แหม่มต้องแยกออก นี่ต้องแยกต้นนี้ออกนะ แล้วก็แยกต้นนี้ออกค่ะ ออกไปปลูกอีกแถวหนึ่งนะ เพราะนี่แหม่มเพาะไว้มันจะได้เป็นรุ่นเดียวกัน นี่นะ เนี่ยมันจริงๆมันต้องห่างกว่านี้ มันต้องห่างแบบนี้นี่ อันนี้มันติดแล้วก็ต้องแยกต้นนี้ออก แยกต้นนี้ออก ไปตั้งแถวใหม่ค่ะ แต่ไปตั้งแถวทางนี้ เดี๋ยวแหม่มจะไปปลูกลงตรงนี้เนาะ รอให้ฝนตกอีกวันหนึ่งก่อนเนาะ เนี่ย แยกต้นนี้ แยกต้นนี้เนาะ แล้วก็แยกต้นนี้ แล้วก็แยกต้นนี้ไปตั้งแถวใหม่อีกหนึ่งแถวเนาะ นี่แล้วก็แยกต้นนี้นะ นี่ต้นบวบหอมนะจ๊ะ นี่อันนี้โดนสงสัยโดนอะไรสักอย่าง อันนี้ก็ว่างไป นี่แล้วก็มาแยกต้นนี้เนาะ อันนี้เป็นอะไรเนี่ย อันนี้เป็นอะไรสงสัยโดนยาเนาะ อันนี้ไม่ต้องซ่อมใหม่นี่ อันนี้ก็แยกต้นนี้นะ เนี่ย อันนี้ก็แยกต้นนี้จ้า อันนี้ก็แยกต้นนี้เนาะ แล้วอันนี้ก็แยกต้นนี้นะ แล้วก็แยกต้นนี้นะ แล้วนี่เม็ดมันเหลือดูดิ แหม่มก็เลยมาเพาะไว้ตรงนี้ แล้วก็เอาไปตั้งแถวใหม่เนี่ย ดูมดทำรังเลย ดูนี่ โอเคนะ นี่คือแปลงบวบหอมนะ เดี๋ยวแหม่มก็จะแยกไปตั้งแถวใหม่แบบเดียวกันกับแถวนี้เนาะ โอเคเนาะ นี่คือแปลงบวบหอมเนาะ เดี๋ยวแหม่มก็มาตั้งแถวใหม่ก็ต้องตั้งแถวนี้นะ เนี่ยตั้งแถวนี้ เนี่ยตั้งแถวนี้ไปอีกใหม่เป็นแถวหนึ่งเนี่ย แล้วมันก็จะยาวไปเป็นแถวอย่างนี้ แล้วเวลามันโตนะ เวลามันโต เวลามันโต เราก็มันก็จะเป็นแถวเป็นผืนเดียวกันน่ะแล้วพอเรามีดอกสีเหลืองนะ บวบหอมนี่ มีดอกก็เดือนกว่าเหมือนกันนะเกือบ2 เดือนนะจะช้ากว่าบวบเหลี่ยม จะช้ากว่าบวบเหลี่ยมเนี่ยมันก็ตั้งแถวอย่างนี้ มันแยกจากกลุ่มนี้มาตั้งแถวนี้ เนี่ยนะ แล้วมันก็ เดี๋ยวมันก็จะเลื้อยเต็มหมดไอ้ที่มีหญ้าแห้งนี้นะมันจะเลื้อยเต็มหมดเลยแล้วมันก็จะออกดอก โอเคนะ นี่นะคือบวบหอมนะ เนี่ยตั้งแถวอย่างนี้ แบบเนี้ย ยาวไปเลย โอเคนะวันแม่ปลูกบวบหอมเนาะก็รอกันไปอีก รอกันไปอีกหน่อยเนาะอันนี้คือต้นมะเขือพวง เห็นไหม นี่คือต้นมะเขือพวง มะเขือพวงมันจะขึ้นเองหนูต้นนู้นก็เรียบร้อยไปแล้ว ถึงการเวลาแล้วต้นนู้น ต้นนี้ยังไม่เป็นอะไร เดี๋ยวก็รอมีดอกเนี่ย แล้วค่อยเก็บอีกทีหนึ่งเนาะ โอเคนะจ๊ะ วันนี้มาเสนอเรื่องบวบจ้า บวบหอมเนาะแม่ปลูกไว้แล้วเนาะก็รอมันเลื้อยเนาะ มันไม่ได้ขึ้นค้างนะบวบหอมนี้ แม่ปล่อยให้มันเลื้อยธรรมชาติจ้า เดี๋ยวมาดูตอนนู้นตอนต้นโตๆเนาะที่มันเลื้อยเต็มหมดเต็มพื้นที่อ่ะ เดี๋ยวมันจะถ่ายให้ดูใหม่เนาะตอนมีดอกเนาะสวยนะดอกมันสีเหลืองสวย โอเคนะจ๊ะ